สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel ครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้นนะครับ แต่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่รีวิวรถป้ายแดงแทนพี่เอละกันนะครับ ตอนนี้พี่เอยังเที่ยวอยู่พักผ่อนนะฮะให้พักผ่อนให้พักร้อนนิดนึงนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแทนพี่เอละกันนะครับเอาละฮะที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะพูดได้เลยว่า ฮอตและฮิตมากในตอนนี้นะครับ ในหมู่ที่คนที่กำลังมองหารถที่เรียกได้ว่าเป็น Luxury Car อันดับที่ 2 คือเป็นรถที่สายลุยก็ได้ และอันที่ 3 คือจอดในซุปเปอร์คาร์โซนได้นะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ก็คือเจ้า Mercedes-Benz นะครับ คันนี้เป็นรุ่น G400D นะครับ และก็มาด้วยสีพิเศษนะครับ เป็นขาวนะฮะ เป็นขาวซาตินนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่ black satin นะครับ แต่วันนี้จะเป็น white satin นะครับ สีขาวด้านสวยมาก และมีการ config ตัวรถมาเนี่ย มีสีดำไม่ว่าจะเป็นสีดำเงา สีดำด้านนะครับ ตัดกันได้สวยงามมากๆนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ Benz G400D นะครับ จับตาคลิปนี้ให้ดี เพราะว่าอ้นจะบอกรายละเอียดแบบยับเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง option ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเปคนะครับ เอาละฮะ อันดับแรกครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ใน G400D มีอะไรที่เพิ่มเติมมาจาก G350D ที่เป็นโมเดลที่ก่อนตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็คือว่าในเครื่องยนต์เนี่ย มันก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ 6 สูบนะครับ 6 สูบเรียงนะครับ แต่แรงม้าเนี่ยของตัว 400D เนี่ยจะมีการอัปเกรดแรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 330 แรงม้านะครับ ที่ทำให้มีแรงม้ามากกว่าตัว 350D เนี่ยอยู่ 44 แรงม้าด้วยกันนะครับ แต่แรงบิดเนี่ยในรถสไตล์ออฟโรดแบบนี้แรงบิดต้องแตะ 700 นิวตันเมตรเท่านั้นนะครับ ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นรถออฟโรด King of Off-road นะฮะ นี่แหละครับคือเอกลักษณ์บุรุษของเจ้า G class นะครับ และเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ดีเซลเทอร์โบนะครับ นี่คือเรื่องของขุมพลังนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่ามันแน่นขนาดไหน เอาละในคันนี้นะครับมีอะไรที่แตกต่างและโดดเด่น อ้นใช้คำว่าโดดเด่นนะครับ คันนี้คือคันที่มีการ config นะครับของตัวรถออกมาได้สวยมากๆเลย อันดับแรกครับซูมมาใกล้ๆเลย สีนะฮะจะเป็นสีขาวที่เรียกว่าเป็น white satin นะครับจะเป็นสีขาวด้านนะครับสวยมากๆเลยนะครับและมีการตัดนะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ อาทิเช่น grille ด้านหน้านะครับจะเป็นดำด้านนี่ดำด้านนะครับส่วนโลโก้ Mercedes-Benz เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ที่มีเรดาร์ฝังอยู่ด้านในเนี่ยตรงนี้เป็นดำเงาโอ้โหนี่คือ config มาดีมากและเท่านั้นยังไม่พอกันชนหน้านะครับมีการ config มาเป็นสีดำด้านสวย มากๆเลยนะครับและไฟเลี้ยวนะครับไฟที่อยู่ด้านตรงนี้นะฮะเป็นสี smoke นะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีใสๆมาแต่อันนี้คือ config เป็นสี smoke มานะครับและล้อฮะล้อก็มาเป็นล้อสีดำเงานะฮะรัดมาด้วยยาง Pirelli นะครับเป็น Scorpion นะครับตัวนี้ Scorpion Zero นะครับก็คือเป็นยางสายรถ SUV ตรงนี้มีการ config มาใน AMG Line เห็นไหมจะเป็นดำเงาโอ้โหสวยนะฮะสวยเลยคันนี้คือ config มาดีมากเท่านั้นยังไม่พอนะขอบตรงเนี้ยต่างๆนะครับเป็นดำด้านและเท่านั้นไม่พอนะใน AMG Package เนี่ยก็จะมีบันไดข้างมาด้วยนะครับแล้วฮะไล่กันมานะด้านท้ายนะครับไฟท้ายรุ่นนี้คือชอบมากนะครับเป็น LED นะครับที่เป็นตัวเหมือนกับตัว U ยาวเลยนะครับอันนี้สวยกันชนท้ายแล้วก็คิ้วซุ้มล้อเนี่ยเป็นดำด้านทั้งหมดเลยนะครับฝาครอบยางอะไหล่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น option นะครับตัวฝาครอบล้อมาด้วยสีนะฮะขาวด้านและดำด้านนี่คือตัดกันแบบสวยมากและ config ตรงนี้คาดมาด้วยดำเงาหูคือผมว่านะคนที่ config คันนี้คือต้องมี inner ภายในที่เป็นนักออกแบบอะอยู่ด้วยนะครับเลยออกแบบมาเรื่องของการตกแต่ง interior เนี่ยมาได้ดีมากนะครับเอาละฮะส่วนตรงนี้กลมๆนะครับที่เห็นนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เก็บกล้องถอยหลังนะครับเวลาเราถอยหลังปุ๊บตรงนี้มันจะเปิดมาเหมือนพวก Mercedes-Benz พวกโฉมปัจจุบันนะครับเอาละครับตามมาเลยครับผม และในเรื่องของระบบ safety นะครับคันนี้ก็มี blind spot มาเปิดมาเบาะภายใน config มาดีมากผมเปิดมานี่คือหรูมากนะ Ambient Light เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสี Ambient Light ได้แต่ Standard เนี่ยมีการปรับมาเป็นสีออกเป็นเฉดสีม่วงนะครับทำให้ดูหรูมากนะครับหรูและสปอร์ตในคราวเดียวกันนะครับเครื่องเสียงคันนี้ได้เครื่องเสียง Burmester และตัวนี้ก็เป็นไม้ piano black เป็นดำเงามานะครับหนังในแต่ละจุดเนี่ยจะเป็น diamond cut นะครับตัดมาค่อนข้างดีมากเดินมาด้วยด้ายขาวคือรถขาวและด้ายขาวคือมันลงตัวสุดๆนะครับเอาละฮะไปเชิญชมดูตัวเบาะฮะนะฮะเบาะนะครับนั่งเนี่ยเบาะค่อนข้างตัวใหญ่ถ้าใครเคยดูที่อ้น รีวิว Mercedes ตัว S Class นะครับเบาะตัวหน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยคือออกแบบมาทรงที่ทำให้เรานั่งเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยนอกจากนั้นนะครับดูที่พวงมาลัยนะครับมีการตัดนะครับสีเบาะสีพวงมาลัยนะครับระหว่างสีขาวกับสีออกโทนเทานะครับค่อนข้างสวยนะครับและก็หนังนะครับไม่ใช่สีดำนะหนังนี้เป็นเทาเข้มนะครับไม่ใช่สีดำนะฮะเป็นเทาเข้มนะสวยมากขึ้นมาชมภายในกันหน่อยไม่แน่ใจว่าตากล้องอ่ะถ้าจะเข้าไปทางด้านซ้ายจะสะดวกหรือเปล่าแต่ผมว่าในระยะตรงนี้น่าจะพอดีเอาละครับเข้ามานะครับพวงมาลัยนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็น paddle shift ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวขออนุญาต ปิดระบบแอร์นิดนึงเนาะตรงนี้พวงมาลัยก็จะเป็นตัวที่อยู่ในของ Mercedes โฉมปัจจุบันนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม เรดาร์ cruise control นะฮะแล้วก็เรื่องฟังก์ชันต่างๆก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ นะฮะแล้วก็มีรักษาเลนนะครับตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นเรดาร์ cruise ที่โชว์หน้าจอตรงนี้จะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับไม่มีอนาล็อกเลยนะครับดูอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะดู AdBlue AdBlue ก็คือน้ำยาช่วยในเรื่องของการลดมลภาวะทางอากาศซึ่งรถที่ผลิตเครื่องดีเซลในโซนยุโรปเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่จะต้องติดตั้งระบบ AdBlue เพิ่มขึ้นมาคันนี้ก็จะมีระบบ AdBlue ตรงนี้และก็นอกจากนั้นก็ยังสามารถดูเกจวัดน้ำมันเนี่ยในอันเดียวกันด้วยนะครับ AdBlue จะเป็นสีขีดสีฟ้านะครับส่วนอันเนี้ยจะเป็นเกจวัดน้ำมันด้านนี้ก็จะเป็นวัดความร้อนนะครับแล้วก็วัดรอบนะครับ speed นะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของการ ควบคุมระบบควบคุมนะฮะคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อดังนั้นเนี่ยใน ฟังก์ชันเนี่ยก็จะมี diff lock นะครับก็จะมี diff หน้า diff กลางแล้วก็ diff หลังนะครับให้เราสามารถเลือกแยกได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราไปติดลมนะฮะเราก็เลือก diff ได้เลยตามฟังก์ชันการทำงานของช่วงล่างนะครับแล้วก็ในตัวนี้นะครับเดี๋ยวอ้นพูดเรื่องของ option เรื่องของการขับเคลื่อนอะไรให้จบเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยแตกรายละเอียดเรื่อง interior การตกแต่งภายในเพิ่มเติมนะครับถัดมาครับในตัวนี้ก็ยังมีโหมดในการขับขี่ให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตนะครับ Comfort นะครับ Eco แล้วก็ Desert ใน Desert เนี่ยก็จะต้องมีการปรับนะครับในโหมดของการขับขี่เนี่ยเป็นตัวออฟโรดด้วยถึงจะเข้าโหมด Desert ได้นะครับตรงนั้นและก็ในฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งถ้าเกิดว่าเราวิ่งนะครับมันก็จะมีโหมด Low Range นะฮะตรงนี้มีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้สามารถดูกล้อง 360 ได้นะครับตรงนี้ผ่านมาฮะในรายละเอียดนะครับพอร์ตก็จะมีพวกพอร์ต USB ต่างๆอยู่ในช่องเก็บของหลังคาเป็น Electric Sunroof นะฮะแล้วก็ วัสดุที่หุ้มนะครับแผงหลังคาแล้วก็เสาตรงนี้ทั้งหมดเป็น Alcantara ภาษาคนเล่นรถเรียกว่า Alcantara นะครับแต่ว่าศัพท์ของ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะเป็นพวกจะเป็น Artico อะไรพวกนี้นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือวัสดุมันก็คืออยู่ในกลุ่มของ Alcantara นะครับตรงนี้นะฮะลาดยาวเลยนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับอันนี้มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมา G Manufacturer Package นะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับของ G Manufacturer ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายไม้ต่างๆที่เป็น Piano Black อันนี้ก็จะอยู่ในแพ็กเกจของ G Manufacturer รวมแม้กระทั่งตัวพวก scuff plate ต่างๆนะครับหรือแป้นเบรกนะครับแป้นคันเร่งนะครับก็จะอยู่ใน G Manufacturer ที่เราเห็นเป็นอลูมิเนียมต่างๆแม้กระทั่งตรงนี้นะครับที่เป็น trim อลูมิเนียมเนี่ยตรงนี้จะเป็นอยู่ในชุดแพ็กเกจ G Manufacturer ทั้งหมดเอาเลยฮะเราไปดู ด้านท้ายนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะนวดด้วยนะฮะกระจกนะลืมแจ้งไปกระจกเนี่ยจะเป็น safety glass นะครับเป็นกระจก safety นี่ให้มาดูฮะจะเป็น 2 ชั้นนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว option เพิ่มนะครับ ช่วยในเรื่องของลดเสียงจากภายนอกนะครับ และก็ยังเป็น privacy glass privacy glass ดูง่ายๆ ก็คือว่ากระจก 3 บานหน้าเนี่ยจะเป็นสีใสนะครับ และที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระจกสีเข้มนะครับ อันนี้จะเป็น privacy glass ซึ่งเป็น option เพิ่มขึ้นมา ส่วนเบาะด้านหลังนะครับ เชิญชมครับ ออกแบบมาให้หรูหรานะครับ เหมาะสำหรับเวลาที่เราพาผู้บริหารเนี่ยนั่งไปด้วยนะครับ ตรงนี้ตัดเดินได้ด้วยเป็น diamond cut มานะครับ ตรงนี้วัสดุหนังนี่แบบโอ้พรีเมียมเลยฮะชั้นแบบอย่างดีเลย แล้วก็มีเบาะอุ่นด้วยนะครับของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง เอาละฮะ ยังมี option อีกนะครับ ในส่วนของด้านท้าย คือบอกเลยครับว่าคนที่config คันนี้มาเนี่ยถือได้ว่ามืออาชีพสุดๆ และตั้งแต่ผมได้ G class กันมานะครับ คันนี้ถือว่า config มาได้สวยที่สุดเลยในบรรดา G class ก็ว่าได้นะครับ อาทิเช่นนะครับเนี่ยฝาท้ายนะครับก็ยังมีการ config มาเพื่อให้ได้มีหนัง diamond cut เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับทำให้มันมีการตัดระหว่างสีขาวและสีดำนะครับดูลงตัวมากๆนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอยังมีการใส่ความคลาสสิกนะครับ โดยใช้วัสดุนะครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้ คันนี้ที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นคันที่ 2 ที่เคยส่งมอบไปนะครับ แล้วมีการ config พื้นนะครับเป็นพื้นไม้นะครับ ตรงนี้ถือว่าลงตัวแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ นะฮะตรงนี้นะเอาละฮะ เราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเชิญตากล้องอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยถือว่ามาแบบจุๆแน่น ๆ เลยนะฮะอ่ะ ปึ๊บเปิดง่ายๆ เปิดมาปุ๊บสิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยครับคำว่า six cylinder นะฮะก็คือ 6 สูบนะครับ 6 สูบเรียง 3,000 ซีซีนะครับ 330 แรงม้าดีเซลเทอร์โบนะครับ คันนี้ 400D มีม้ามากกว่าตัว 350D อยู่ 44 ตัวนะครับ และช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างของตัว AMG Package ดังนั้นความนุ่มนวลของตัว G400D จะมีมากกว่าตัว 350D นะครับ ใครบางท่านนะครับเข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะสอบถามว่าเอ๊ะ 350D กับ 400D ต่างกันยังไง อันดับแรกคือช่วงล่างเลยนะครับ อันดับที่ 2 คือวัสดุภายใน interior ภายในนะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือเครื่องยนต์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระหว่าง 350D กับ 400D เนี่ย คือถ้าเรามองกันด้านนอกนะครับอาจจะแทบจะไม่รู้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เห็นหลักๆ อย่างที่อ้นแจ้งไปทั้งหมดนะครับ เอาละฮะคันนี้นะครับเข้ามาใหม่ๆ สดๆ เลยคือเมื่อวานนะครับสนนราคานะครับ 13 ล้านมีทอนนะครับก็คือ 12 ล้าน XXX นะครับตอนนี้เนี่ยใครสนใจคันนี้นะครับพร้อมส่งมอบทันทีนะครับโทรติดต่อฮอตไลน์เลยนะครับ 02-587-4666 และ
1 1402-587-1999 นะครับ ขอรูปรายละเอียดคันนี้ทักไลน์นะครับ @AEY Auto และถ้าใครยังไม่ชอบสีนี้นะครับ ยังมีอีก 3 คันนะครับที่ทยอยตามเข้ามา คันแรกจะเป็นสีขาวแต่จะไม่ใช่สีขาวด้านแบบนี้นะครับ จะเป็นสีขาวเบาะแดงนะครับ ราคาก็ 12 ล้าน XX เหมือนกันนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีเทาที่เราโพสต์กันไปในเพจนะครับ คันสีเทาเนี่ยจะถึงโชว์รูมเนี่ยแถวแถวประมาณเดือนธันวา และอีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีดำที่จะเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยในปลายปีนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยที่จะเข้ามาทั้งหมดเนี่ยก็อีก 3 คัน และถ้าหมด 3 คันนี้แล้วนะฮะบอกได้เลยว่า G400D นี่คือหายากมาก อาจจะได้รถกันอีกทีคือปลายปีหน้าเลยปลายปี 2023 ตอนนี้ใครกำลังมองหาอยู่บอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ รีบจับจองกันเข้ามานะครับ แล้วก็ถือว่าราคาณช่วงนี้ดีที่สุดของ G400D ถ้าเทียบกับ option ที่ได้ เอาละฮะช่วงท้ายเดี๋ยวอ้นให้น้องตากล้องนะครับ พาชมรอบคันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขออนุญาตตอบ ทักทายแฟนเพจกันนิดนึงนะครับ เชิญชมครับ มีใครเข้ามากันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับคุณสุวิชานะครับ สวัสดีครับคุณแอนนี่นะครับ How much ค่ะ12 ล้าน 12 ล้าน XXX นะครับ Let's say นะฮะคุณแอนนี่13 million บาทนะครับ โอเค ช่างตึงนะครับ สวัสดีนะครับ งามจริงหรูมากหรูมากเลยครับ ช่างตึงคือคันนี้แบบ config มาได้ดีมาก นะครับ คุณแอนนี่นะฮะ let wow big light limousine ใช่เลยครับ คุณแอนนี่นะฮะ แล้วก็ คุณวิทยานะครับ ต่างต่างต่างใช่ฮะ วันนี้ก็หวยออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณวิทยานะฮะ ถ้าพลาดรอบนี้รอบหน้าครับนะฮะ ชอบนะครับ นะครับ ถ้างบถึงจัดเลยครับ โอ้ดีเลยฮะ เวลานี้คุกกี้เสี่ยงทายก็รู้ฮะสำหรับผมแล้วครับผมนะฮะ คุณแอนนี่ what year ค่ะ คุณแอนนี่ new car นะฮะ คันนี้ new car นะครับ model made this year นะครับ คุณแอนนี่นะครับ คุณแอนนี่อ้าวเป็นคนไทยเหรอครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เห็นแชทมาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะคุณแอนนี่โอ้ดีใจนะฮะ ก็ได้ทักทายกับคุณแอนนี่ เดี๋ยวยังไงถ้าคุณแอนนี่ชอบนะฮะคันนี้ก็โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่นะครับรามอินทรากม 14 นะครับ ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะครับ แล้วก็
ถ้าสนใจก็แวะเข้ามานะครับโชว์รูมเนี่ยฝ่ายขายนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับแล้วก็โชว์รูมที่โคราชนะครับก็ยังมีรถหรูรถนำเข้าเนี่ยให้ชมกันอีกนะครับอยู่ เยื้องๆเดอะมอลล์โคราชนะครับโชว์รูมที่โคราชนะครับและก็ติดกับสำนักงานขนส่งนะครับ ที่อยู่ในตัวเมืองที่โคราชเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากชมรถรุ่นอื่นนอกเหนือจาก G Class ก็ไปชมที่นั่นได้นะครับเอาละฮะวันนี้ก็ถือว่า มาอัปเดตนะครับ รถเข้าใหม่นะครับคันนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่าคันนี้ อยู่ไม่เกิน 1-2 สัปดาห์แน่นอนเพราะตั้งแต่ได้ G Class มาคือคันนี้คือสวยที่สุดเลยนะครับสวยมากๆนะครับหรูลุยพร้อมนะครับพร้อมเลยนะฮะคันนี้นะครับเอาละฮะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เล็กๆสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับกับ AEY Auto Import วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย